ข้อความจากไธมัส กลุ่มผู้เชี่ยวชาญปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์ โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องประสบการณ์ครั้งแรกสำหรับมนุษย์ พรพวกเราคือไธมัส เราคือกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เราเห็นคุณตามที่คุณเป็นอย่างแท้จริง และเราถือนิมิตนั้นเพื่อคุณ แต่เพื่อตัวเราเองด้วย เราจะรู้สึกแบบที่เราอยากจะรู้สึกก็ต่อเมื่อเราเห็นคุณสมบูรณ์แบบ เป็นความรัก เป็นพระผู้สร้างหรือว่าแหล่งที่มา เมื่อเราเห็นคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัดสินใจ ลดการสั่นสะเทือนของคุณลงมากพอที่จะสัมผัสโลกได้ เราก็รู้สึกภูมิใจในตัวคุณ ดังนั้นเมื่อคุณทุกคนสงสัยว่าเหตุใดคุณทุกคนบนโลกนี้จึงได้รับความสนใจอย่างมาก จำไว้ว่าเมื่อคุณเผชิญกับความโกรธ ความเกลียดชัง ความคับข้องใจ ความเหงาและความสิ้นหวัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนถึงตัวตนและตัวตนที่แท้จริงของคุณเลย มันเป็นประสบการณ์ชั่วคราวที่ให้ความรู้สึกครอบคลุมจนคุณต้องรับมัน และคุณถือว่ามันสะท้อนบางอย่างเกี่ยวกับคุณในฐานะปัจเจกบุคคล สิ่งนี้ก็เป็นจริงเช่นกันกับการกระทำที่คุณทำ ซึ่งคุณก็เสียใจ ซึ่งคุณอาจเรียกว่าเป็นความผิดพลาดหรือว่าเป็นบาป เท่าที่คุณพยายามกำหนดตัวเองจากสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดี นั่นไม่ใช่ใครและสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังมุ่งเน้นในขณะที่เราจ้องมองพวกคุณคนใดคนหนึ่ง เราเห็นประกายไฟในความเป็นพระผู้สร้าง ในความเป็นความรัก ความยินดี ความสงบและความตื่นเต้นที่ยังอยู่ภายในตัวคุณทุกคน ไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร ความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับผู้อื่นและเกี่ยวกับชีวิตของคุณ คุณยังคงเป็นสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริง แล้วเราก็มุ่งเน้นไปที่สิ่งนั้นเพราะว่าเราให้บริการคุณอย่างดีที่สุดเมื่อเราทำเช่นนั้น แต่เรายังอยากให้คุณรู้ด้วยว่าเราจะรู้สึกแย่มาก หากเราเห็นด้วยกับคุณว่าคุณไม่คู่ควรหรือว่าคุณเป็นคนบาป ดังนั้นเราจึงเลือกที่จะไม่ทำและเราขอเชิญคุณมาร่วมการสั่นสะเทือนนี้กับเรา มันคือแรงสั่นสะเทือนของความอยู่ดีมีสุข และเป็นแรงสั่นสะเทือนของความรักที่ครอบคลุมทุกด้าน เราขอเชิญคุณเข้าร่วมกับเราที่นี่เพราะว่ามันเป็นการดีที่จะทำเช่นนั้น และเพราะว่าคุณจะรับใช้เพื่อนมนุษย์ทุกคนได้ดีมากขึ้น เมื่อคุณละทิ้งการตัดสิน ละทิ้งความกลัวและความขุ่นเคืองทั้งหมด และคุณเป็นเหมือนกับเจ้านายที่คุณเป็นอย่างแท้จริง และรู้สึกถึงความแตกต่างในความรู้สึกเมื่อคุณทำเช่นนั้น ความรู้สึกนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณกลับขึ้นไปอีกครั้งและอีกครั้งกับความรู้สึกที่สวยงามและกว้างขวางที่เราได้สัมผัสตลอดเวลา ใช่ เรารู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่สามารถดำรงอยู่ในสถานะนี้และในมิตินี้ และเราต้องการให้คุณทุกคนรู้ว่ามีแง่มุมของคุณที่อยู่ที่นี่กับเราตลอดเวลา ที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยและช่วยให้เรารู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือว่า Higher Self ของคุณในการทำเช่นนั้น ตอนนี้โปรดยอมรับคำเชิญของเราที่คุณจะเห็นตัวตนของคุณเองนั้นสมบูรณ์แบบที่เป็นความรักและเป็นแหล่งต้นกำเนิดหรือว่าแหล่งที่มาของพระผู้สร้าง และให้คุณมองเพื่อนมนุษย์ทุกคนนั้นเหมือนกัน ไม่ว่าพวกเขากำลังจะทำอะไร ไม่ว่าพวกเขาจะพูดหรือว่าเชื่ออะไรอยู่ก็ตาม และคุณก็จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง โดยการเปลี่ยนแปลงตัวคุณในสิ่งที่คุณเป็นอยู่เสมอ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อจดจำสิ่งนั้นและสัมผัสมันเป็นครั้งแรก ภายใต้สถานการณ์ที่คุณกำลังดำเนินอยู่ และนั่นมันก็น่าตื่นเต้นมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราทุกคนถึงเป็นเช่นนั้น และเราต้องการที่จะเล่นร่วมกันอย่างสันติและความสามัคคีในจักรวาลนี้ พร้อมด้วยส่วนที่เคลื่อนไหวต่างๆมากมาย นั่นคือทั้งหมดที่สำหรับตอนนี้ พวกเราคือไทมัส เราเป็นกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และเราอยู่ในหมู่พวกคุณเสมอ โดย Boos Day